ฟังต่อเมโตหลาอ้อนน้อมเมหมอตอมเมืองแดน ปีเสไลมือวักแบนเข่าเพียวในเสือจัง ยามมือน้องหุ่มผ้าโคตรใบและเหมือนแอกกายปอน ปีก้อยนอนไปหลังและกอดคอดูแก้ม เหมือนตี้แซวกึ่งแป่งคิงน้องนี่เหมือนตี้ใจขึ้นตันฮือ เหมือนเปิ้นตี้เล่าและดื้อว่าตัวแห่งใจได้สาวสู่ เหมือนตี้ทายาทอู่ปี้น้องว่ากับสอยจูเก่าหิมเฮิน ตั้งเตโพนางเพชรลายเลินได้ปล่อยปิ้นเมหัง ไผเบายิงทางเอาไหลก็ดูอ่อนก็มี ตั้งเตโพนางนี้ก็ไผเบามือปิ้นจู ย้อนเปิ้นหลากึดดูโพเก่าโตอ่อน
เชย เชย
หน้าบัดเลววันนี้ยังกะหึงอ่อนจอนได้หาร้อนใจใหม่ ดูก่อนให้กินจินบ่มีปอปินโป โหสนดูหมูเตผุงจัก ปูดขาดสินย้อยสั่นได้โหหืนมางอม ถึงยามหลับยามนอนได้บ่าวใจมาห้อง จักมาไปเป่าหนังปี้น้องได้เฮือนหลาอยู่ไกล ของบ่าวหาพุ่นเดไผก็ยังเสอ่อนใจมาดิน
เชย เชย
หน้าบัดเลววันนี้ดังเตอติ่นเบาผุนเสเปิ้นเหลาลมพัง ป่าเสนุ่มยานเฒ่าหลายปีแก้มหิว ต่อเตมือใสเขียวงาจังได้กินข้าวเบาเกย ไผเบาไข่มาปิ้นเคยเฒ่าอุ้ยยานของเบามีคอ
เชย เชย
หน้าบัดเลววันนี้ตี้มานางได้ตี้ไปยอกดินปอเดินน้อย เมเปิ้นตี้ไลดอจู้เดิน ปีตกเดินไหลพัดผ้าซองใบเข้าเทิน มืดค่ำเถินเสแล้วมากินข้าวแอบบ้าน ตายพานย้อนได้เบาไหลเต้นเนินได้โปเก่า ลุงคำด่าเบาเจ้าได้เกิดไม่กินแดง นางเกิดขึ้นได้มาเปียงจิตใสได้จึงถามไปอาย ยามเมื่ออายโตให้ได้ปิ้นบ่าวโจโน ใจมาเอาเมไลโตปิ้นลังฮือลังฮือใครดู หรือว่าเมแหงอายนอนคู่และปิ้นสีเบาไข่ ปิ้นเส้นไลได้ลังฮือได้ห่าง หรือว่าเม หรือว่าปีได้ไปแอวงางขาห่อได้เมเกตพีทู หน้าบัดแล้ววันนี้ดูว่าปินตูซูซูนี่เด้งหมูยอมกลายเกิดปินแมวเฒ่า ดูว่าปีกินข้าวกับจิ้นบ่วิดแหวงปันเม ดูว่าปีจังเตถุงนังและใจปันเมลัง อ้ายปินหังจงปินหังกับสัง ปีและก้อยไขปันแสงได้บอกนางเมินหนา ยามเมื่อปีเอาเมโตถนหนึ่ง สังมาซุมกึ่งปินเมเก่า ได้ซบมากปากปง เยียงกะมันโตลงได้เติมแถมจางหยอง เก่าบุมจ้องได้ดูปับตานมง โตลงขอมือยาวและคักเบก เสว่าเอาเพกด้วยเมเปิ้นได้เบาขึ้นได้มังเบายอมไผ นักกะปินการไตมันหักมอเหตุสัน ตี้ว่าหาเงินไหลไหลลำบ่ปันปีสักใบ หน้าบัดแล้ววันนี้เงินคำมีติมไม่ได้เบาปันอย่างใจสักบิน กันมันมือแอวดินเจิ้นจูขึ้นเพียดอายอยู่เดิน ปีก็อดมอกะ 2-3 เดินได้เบาเอาโดดห่าง ย้อนเปิ้งเงินบาทบีเบากลางและถุงสือเป่ามอง
เฮ้ย
ปันก็ยิงงานหนา
ลงที่จื่อช่องไปอ่ะ
หน้าบัดแล้ววันนี้ยาม ใจจึงมาเอาเมโตถนสอง มันของปินกุ้นแกงแด่บองได้เข้าเมืองเตียวกา จ้างโถโคกามันเบาโดปาทุง
ผู้มาตั้งไว้ตี้เจ้านี่จื้อว่าไอ้แอนยอง
มันจังเต็กไข่โดยหุงหน่อยเอาเสือจีมะหู ศพมันว่าตูตูสูสูได้เบาปันปีดู กุนผีว่าเบาจูได้สาเพชรเบาเอา หน้าบัดแล้ววันนี้ยามนั้นปีจึงมาเอาเมโตถนสามมากอดนอนเล็บขัง บัดนี้ตอนปินโดยเมห่างจึงเบายุ่งยำโพ เห็ดโจโกเบาอยู่ยำกุนเฒ่า ลูกหนึ่งเขายำเจ้าโซกโพไป กันโพไปในได้เบาเต้นปอกเต่า มันจังลักลักเขาในเหล้าลักเอาไก่มือขาย จาตีปินเมใจได้เบาดีเหตุอัน กันโตแหงอายทำแข่นขึ้นทุกจนมาเก่า ปีก็โดดปินฟังได้เมาได้เบาเอาโดดทาง ยามนั้นปีจึงมาเอาเมโตถนสี มันมีปินกุนกี่ดอยลงลำ จางกาเอาได้ป้าหยังเสิงกุย กันว่าลูกหลานแดงตุย จังเอากุยเต็กทุงปอลาน กันว่าลูกหลาน จังมือต่อปันกิน ปีได้บ่ปึ้งอาจินก็โดดซาจากกันโดดทาง ยามนั้นปีจึงมาเอาเมโตถนหา จังกะอาคากลางคืนตองได้มานั่งโหไล นาบัดเดียววันนี้แสงเติมกุนตีไกลเก่าถึงเดินเดมาเด หนุ่มเก๋เฒ่าเบา ตาสองเก้ามาเก้า จังกะนั่งเฮาเดินตาตองเบาจางตรงเปิ้น นาบัดเดียววันนี้กันมันกินนิ่มเถินเสียแล้ว คุณซ้ำอายกาดจอม จางกานั่งโหคอมได้สาดมอนปอหิน สองตาข้างเมเต้าและปิ้นเข็นจอดโต ปีก็สองมือบักเก้าโหได้เบาเอาโดดทาง ทางเบาไหลกำเดียวก็โตปีสาตก ยามนั้นปีจึงมาเอาเมโตถนหก วันนี้จังกะมกโหปีและใส่ยังปากัง ศพกำเสาปังตังและโหเข้ามันปุ้ม
เซย เซย
นาบัดเดียววันนี้มีหนุ่มมันมีคนเดียวและปุ้งกองไปตอง กองปีน้องมาบ้านเปิ้นถามข่าวไล่ไล่ ปีก็จัดเสไลมันคักการได้บ่มีวันคัน ปีว่ามันค่าหันสักหน่อยได้ตั้งดอยเบาเปิง แขนเบอร์คุณผิวเลิง กินไข่ต้มวันเสาร์ก็เบาอิ่ม ปีใจโตและคนเฒ่าโซสุน ฟังกำคุณศพหลายนายจังโดดห่าง นาบัดเดียววันนี้ยามนั้นปีจึงมาเอาเมโตเถินเจ็ด กันปีจังเมตการสังแดงคันไข่ หนึ่งวันไข่ปีเอาหน้าเหมาะหน้ามันใบและดูกุนกับหา กันปีที่ไปหาปลา มันคืนแหลงตาลายเบาปัน กันปีที่เมื่อมาไข่สองแก้มเป็นคน ปึงกับ ของดีเบาออกสู่ดอกว่าเฮ็ดสร้าง ตี้มาอายเบาห่างเปิ้นตี้หำตึงเมือง กุนผิวเลิงเต่าผมงอกก็จัดอูบยา
เซย เซย
หน้าบัดแล้ววันนี้ลากแขนอ้ายจูมือและตีนสุดปอพร ตีนอนดงเมินนั่งได้กาจาก ลำบากอ้ายโดดห่างได้สาเพชรเบาเอา ยามนั้นปีจึงมาเอาเมโตถนแปด มานี่หมอแจดโดยโคจูและมีอ้ายอยู่ถุง มันปิ้นกุนโตสูงและปุงพุงเล่ามา ปิ้นเมเจ้าปอกาสามเตอถนสีตึงใจ หน้าบัดแล้ววันนี้กันนั้นปีขายสังก็เวียดใส่ถุงมันซ้ำ สุดตี้เงินตี้ไปกำกุนไข่ก็ยังหื้อมันกี่เจ็ดอ่อนเนาวัน ปีของปิ้นหน้าบอนได้แอวเมืองขับลอย กาคันตั้งหลายหน่อยก็เจ็ดใส่ถุงเม กันเลอเซเต้าไลนี่เอาเขกาโดดหล่อ แสนเตอยังเอาควันเสมาปอและปึกปีเมาสาว กำเว้นปุดกำเงาและขาดเสโดดทาง ยามนั้นปีจึงมาเอาเมโตเถินเก่า เฒ่าสักหน่อยอายุ 82
เซย เซย
หน้าบัดแล้ววันนี้กันมันนุ่งเครื่องขาวกองกอง ขึ้นจำอ้ายแหนถุงข้าวห่อ กันปีเอาหน่อมือปั้นดอย ขึ้นมาใค่กินเนื้อไก่ตอน สุดตี้ปิ้นกุนเฒ่าถือศีลถือปอน ต้องกินจิ้นกินปลาซื้อดีแม่น ขึ้นมาจำปีเอาแว่นบางขอบดูใส่ถุงหมากมือจอม กุนดีแปงใจตอมรักษาเนื้อไก่ยาได้โซปาก เอาเมเฒ่าแจ้งอยากโกกาไหลวิบากกับโต หน้าบัดแล้ววันนี้ปีบ่ใค่ปิ้นโพก็โดดซาจากกันเพศหลัง ยามนั้นปีจึงมาเอาเมโตถุน 10 จังกะหยิบถุงลงได้เอาเมืองดุงหอย แสนเตอปบใส่โดยกุนไพ ขึ้นเมือนั่งไปไหลปันเปิ้นดูบสองขา จังมือแปงใจหาได้มือกุนเมาเหล้า เปิ้นกิน บ่าย 5 เดือน ขึ้นมาเฮ็ดศพบิดเบิงหื้อไตเฮือนจันใน แสนเตออ้ายกุนไทยจะมาเถียงเจพา ปีเดียวแม่นสองตาก็โดซาจากกันแผดทาง ยามนั้นปีจึงมาเอาเมโตเถิน 11 จังกะเด็ดหาเฮาเผาจานก่อนได้หินแดด
ถ้าเดี๋ยวมีปอคู่ปอนานแดง ก็ได้เอาเงินไว้มาตานหื้อลูกศิษย์นั่นแหละ
วันนี้สุดที่อ่านเจ็ดอ่านแปดเบาได้กำเดียวได้หูกาตาไป แสนเตอขายผักเขียวได้กาที่เดินหา ผักกาดเสียงเจ็ดสาได้เอาแลกเขาก็นุ่มเปิ้นบ้านเดียว หน้าบ้านเดียววันนี้ปีบ่ใครบิดเลเขียวก็โดซาจากกันเพชรดัง ปีสมัยดูหน้าเมห่างโตนี่มองอยู่คอมคอม ยามนั้นปีจึงมาเอาเมโตถึง 12 และจึงยืนแถวเฒ่า เอาเพกโดยเมเก่าว่าบ่ปัดกันหลาย มันจังเกาลังหื้อโตใจได้เบาขาด กันมันไปกาดเต่าปอกแดว ไหลกินใส่แด่หมูจีก้อยก้อย กันว่ากะละถึงยามปอยแด่เปิ้นสั่งกินตันแด่ปีใหม่ มันจังใจใสโดโคนุ่งตั้งไว้ เคิงโคอันได้ปีปึงใจก็ได้สื่อมาเดินแด่เจจุม จางกอดอุ้มจูมือบ่ปันปีนอนหนาว หน้าบัดแล้ววันนี้ปีก็ทายาทฟันแขนขาวหย่องเอาพุงเข้ากาด ทายาทไหลกินจินโฮสาและกับเหล้าดุกเซอ เปิ้นปอได้ใจปอจุ่มเดะเซอเดะแอวมาเวยัง กันว่าพุงหมูห่างเดะใหม่เดะโปเสียวมาเดิน บ่เสียบิดเดะเคินก็ยังเผาดุ้งเดินไปแหมไกล หน้าบัดแล้ววันนี้กังไปเอาจินเดะเหล้ามาไว้บ่ปันปีเกิงใจ อันใดปิ้นแตกปิ้นไตมันปันยังไตเฮินหน่อย มันหากซอยกาปิ่งเอาไว้หมูปันโพ วันวันจุ่มและโคอ่อนใจนอนและเนื้อเสือ เฮ็ดเวกเถินเสแล้วและจำปีนอนอ่อน ยกเอาขาสองคอนและก็ใจแผ้วแจ่ง ซบโอเหล่าเหมือนแห้งก็เอาจูบแผ้วกัง เสว่านั่งเอาปีปิ้นโพเหมือนเบาหักเบาแป้งและเหมือนอี
ใช่ ใช่
หน้าบัดแล้วบัดนี้นางไว้ไข่กี่เปิ้นดูตามข่าว 12 โพก็ดีกังวัน นางเอาโพตกโพมองว่าปิ้นเตไปไลเต นางไว้เอตามใจเดเหมือนไก่สักเป็น เฮาห้องเงียนคู่เดียวกัน เหมือนนางเจ้าห้องดอดินกัน พี่พันน้องกับอ้ายและเหมือนกองกับกอง เฮาไกวสองกินกันและทองแดงถึงแจ้ง น้องอย่าไปเสียงนายเต้าและเหมือนแดดใบพุน ไต้หุ่นใจได้มาเอาตุนโตเขา ขึ้นได้นอนใจบ้านใหม่ ไหลมาใจใส่อู่คู่เก่าและโตปอนั้นแลงเอาไปฮักได้แปงกัน ขึ้นได้สืบยาวเมินหนา บึดหนึ่งนางไกวเฟยเฟอาจ ขึ้นได้กี่พร้อมได้เหมือนหลอกจำก่อน บึดหนึ่งนางไกวขับซ้อนหือกุนพังดูที บึดหนึ่งนางไกวจากกี่หือเปิ้นดูและปิ้นกูเยี่ยมกัน ปีลักลาแสงยินน้องอย่าไปเดิงตาจัง ก็ยังเดียว